สวัสดีบสวัสดีบรรดาสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับต่อจนประชาชนที่ติดตามข่าวสายการประชุมคอรมอในวันนี้ก็มีหลายเรื่องหลายว่าเพื่อทราบเพื่อพี่นณาอยู่หลายเรื่องนะครับล้วนส่วนใหญ่ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลจะเป็นต้องดูแลประชาชนอยู่แล้วนะครับในเรื่องการในเรื่องการช่วยเหลือเยาว์ยาในเรื่องของการ วัคซีนในเรื่องของงบประมาณนะครับในเรื่องแผนงานต่อไปในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของกฎหมายกับวนวิธ,ธีรรมต่างๆทั้งหมดนั่นคือสิ่งรัฐบาลต้องทำนะครับในทุกพิธีไปด้วยกันนะครับแล้วใช้กระบวนการขั้นตอนที่มันต้องแก้ไขกฎหมายอยู่หลายฉบับเช่นเดียวกันนะครับเรื่องที่สื่อถามมาในวันนี้ PPTV นะครับในเรื่องของประเทศเยรมานั้นก็ขอให้ทุกทุกฝ่ายนะั้นช่วยกันเสนอข่าวอย่างาระมัดระวังที่สุดนะครับ ไม่อยากให้เกิดเป็นอะไรเสียในเรื่องของผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจกแล้วก็ประชาชนของเราที่เป็นประเทศพื้นบ้านร่วมกันนะครับอันนี้ก็ขอให้ฟังในเรื่องในส่วนตรงนี้เป็นเรื่องของของอาเซียนด้วยเลยด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่อยากให้เกิดการขยายความขัดแย้งโดยเฉพาะยิ่งในประเทศไทยนะครับตามหลักการของอาเซียน ในเรื่องการลงทุนเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายผมเคยชี้แจงไปแล้วที่มีปัญหาอยู่บ้างในขณะนี้ก็ได้ให้แต่งตั้งคณะกรรมการนะโดยมีรับผว่าการกระทรวงการคลังน,นะครับในการเจราจาพูดคุยกันต่อไปนะครับในการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับก็เป็นการช่วยเหลือนักลงทุนของเราด้วยเรื่องต่อไปการช่วยเหลือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อันนี้ก็ได้ให้ในส่วนของกระทรวงแรงงานกระทรวงการคลัง สภาพัดสารุมาลได้พิจารณาตรงนี้อยู่แล้วนะครับจะเห็นได้ว่ามีมาตรการต่างๆทยอยออกมาเาารื่อยตามลาดับนะครับก็เก็บตกในส่วนที่ยังมีปัญหาอยู่นะครับเราก็จะเป็นทยอยดำเนินการไปเป็นระยะระยะนะครับในเรื่องของการเรียกเก็บค่าเทอมค่าใช้จ่าย,ายต่างๆที่ไม่สอดคล้องกันที่เปิดมีการเรียนออนไลน์เรียกเก็บค่าเทอมค่าใช้จ่ายเต็มมาที่ทางสอทอนะครับโดยสอชอได้ตรวจสอบโรง,งเรียนเอกชนดังกล่าวแล้วอะไรที่ไปเกินความจําเป็น ก็าหากตรวจสอบพบก็จะแจ้งให้ลดคืนเงินผู้ปกครองต่อไปนะครับทางโรงเรียนก็ทราบด้วยตัวเองอยู่แล้วว่าเวลาเรียนออนไลน์นั้นอะไรที่ไม่ต้องใช้ก็เป็นคนเก็บนะครับค่าอาหารค่ารถค่าทัศนศึกษาค่าเรียนคอมอินเทอร์เน็ตก็ขอข้อมือไปด้วยแล้วกันนะครับในเรื่องข่าวในเรื่องของหลังการทิ้ปลายไม่พงใจของฝ่ายค้านมีกระแสข่าวออกมาจากขานคอมชและสบวาบางคนก็ไปถามท่านเองแล้วกันนะผมยังมีความคิดในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องของการเก็บเงินคืนจากองค์การปกครองส่วนท้องถินน่นนี้ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับวันนี้ก็ทางสมะทรทยก็ได้ให้ระงรับในการเรียกเงินคืนนี้เพื่อหามาตรการที่เหมาะสมในการแก้ปัญหาให้กับท่านนะครับอย่าตื่นตระหนกกันก็เห็นใจอยู่เหมือนกันนะครับในส่วนของตรงนี้เรื่องอีกเรื่องวันนี้ก็ในวันพรุ่งนี้เป็นวันทานพันศึกนะครับก็กราบเรยขอให้ช่วยับสนุน ในกิจกรรมของมูลนิธิทหารมศึกด้วยนะครับเพราะต้องจําเป็นต้องดูแลทหารนะครับที่ที่รับผลกระทบนะครับจากการทํางานในช่วงที่ผ่านมาครอบครัวรต่างๆแล้วก็ทํางานกับรัฐบาลก็มีช่องทางของรัฐบาลเรื่สงสลโหมมีองค์การทหารมศึกนะครับในส่วนของภายนอกก็เป็นของมูลนิธิปีนี้การขายดอกพอปีก็ลำบากเพราะว่าโควิดใช่ไหมก็ฝากช่วยกันบริจาคช่วยกันดูแลด้วยแล้วกัน นะเราก็คงไม่ลืมทําว่าประเทศเป็นบ้านฐานเป็นรั้วนะครับวันนี้เป็นทั้งรั้วนอกรั้วในแล้วก็หลายๆมิติด้วยกันทั้งการพัฒนาการดูแลประชาชนภัยพิบัติน้ําท่วมอะไรเยอะแยะหมดนะครับอันนี้ก็ขอให้นึกถึงคุณความดีเขาบ้างในส่วนของลรอนั้นผมก็ย้ำอีกครั้งว่าเป็น,นกลไกของรัฐบาลนะครับเป็น,นกลไกที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นพอลร,รอนะครับเช่นใน เดียวกับในทุกรฐบาลที่ผ่านมาเผอเินวันนี้ผมเป็นทหารนั่นเองนะครับก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของรัฐบาลนะครับไม่ใช่เป็นของทหารหรือของผมเพินตอนนี้ผมดำรงตแหน่งเพรารนอก็เหมือนรัฐบาลที่แล้วผมก็ทําหน้าที่ในกรอบของกำนอให้กับรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับผมมีเรื่องนี้ชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับวัสดีครับ ขอทุกคนช่วยกันอดทนช่วยกันเข้มแข็งช่วยกันเสียสละช่วยกันร,รับผิดชอบในการที่จะป้องกันการแพร่ระบาดนะคจำกัดการแพร่ระบาดจำกัดในเรื่องของการตรวจสอบคัดกรองในพื้นที่ที่มีความเข้มงวดสูงสุดนะครับเราจําเป็นต้องผ่อนคลายหลายๆมาตรการออกมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าทุกคนที่อยู่ในห่วงโซ่ต่างๆนั้นระมัดระวังตัวเองมันก็จะไม่เกิดอะไรเป็นอะไรมากขึ้นนะครับแล้ววันหน้าทุกอย่างก็จะกลับเป็นถูก ปกติโดยเร็วนะครับเรื่องวัคซีนก็ดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็อย่าก,กังวลตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราจะได้มาเท่าไหร่อย่างไรแล้วจะมีแผนการฉีดอะไรอย่างไรนะครับถ้าคำนวณจากกําลังการผลิตทั่วโลกในขณะนี้ในทุกวัคซีนที่ยังมีสองประเภทคือได้รับการรับรองกับไม่ได้รับการรับรองอยังไงก็ก็ปีหนึ่งนี้ก็ฉีดทุกให้คนในโลกใน60%ไม่พออยู่แล้วมันต้องมีการทยอยดําเนินการต่อไปจัน จัดระดับความเร่งด่วนการเตรียมการเหานี้รัฐบาลก็เตรียมพร้อมนี้ไว้แล้วนะครับขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ